คนล่าสุดค่ะจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะ เจ๊มอยเขาก็แชร์นะคะ ถึงนิทานนะคะ ที่เขาเคยเล่าไว้ว่าไพร่ฟ้าสงสัยผู้หญิงหน้าร้ายกับเจ้าชายซาดิสเขาคบกันหราไปไหนด้วยกันบ่อยนะเรื่องนี้มันจะไม่น่าสนใจเลยถ้าเกิดเจ้าชายซาดิสไม่ใช่เพื่อนสนิทแฟนเก่าอีเจ้าหญิงจุดๆๆคือเจ๊มอยเนี่ยเขาก็ repost ประมาณว่าปกป้องกันขนาดนี้ชัดแล้วจ้าหญิงหน้าร้ายกับเจ้าชายซาดิสเหตุผลที่สงสัยกันว่าทำไมเจ้าหญิงหน้าร้ายถึงเลือกเจ้าชายซาดิสก็เพราะว่าชายอะอบอุ่นไม่เหมือนในข่าวนะคะ แล้วเจ๊มอยนะคะเขาก็โพสต์แบบลอยๆนะคะ ไม่ได้ว่าใครเนาะว่าอุตส่าห์ซุ่มคบกันมาตั้งนานปากขู่ก็ไม่เคยมีลงแต่ภาพมุมเดียวกัน เห็นเล็บเห็นมือเพราะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายเรื่องส่วนตัวสุดท้ายเปิดกับตำรวจเฉยเลย คนรู้ทั้งประเทศแล้วล่ะว่าคบกันน่ะงงมากความเมาเป็นเหตุแฮชแท็กอีพีมีตำรวจนี่นะคะก็เป็นจดหมายจากเจ๊มอยร้อยแปดที่ดิฉันเคารพท่านหนึ่งนะคะ และปลายปีที่แล้วมีใครทายถูกบ้างคะว่าเจ้าหญิงหน้าร้ายกับเจ้าชายซาดิสนี่คือใครนะคะอย่าลืมเม้นบอกพี่โดกันหน่อยนะคะพี่โดก็สงสัยนะคะแต่ทุกคนก็ไม่น่าจะสงสัยแล้วล่ะค่ะคงจะรู้แล้วนะคะว่าใครคือเจ้าหญิงหน้าร้ายกับเจ้าชายซาดิสที่คบกันนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจที่ช่องโด้ลดาเอนเตอร์เทนนะคะไว้พี่โดมาเมาให้ฟังใหม่ค่ะทุกคนวิ